เตรียมเปิดตัว OnePlus เก้า RT เร็วๆนี้ ใช้ชิป Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ Plus รุ่นใหม่ ให้จอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบHz กล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์มีชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์ ล่าสุดได้มีข้อมูลว่าทาง OnePlus เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ อย่าง OnePlus เก้า RT ที่พัฒนาต่อยอดมาจากรุ่น OnePlus เก้า อาร์ นั่นเองครับ ตามรายงานล่าสุดระบุว่าสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus เก้า RT จะมีราคาจำหน่ายที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้น แต่ยังคงสเปคจัดเต็มครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ที่มีค่า refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบHz ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ Plus เวอร์ชันอัปเกรดใหม่ล่าสุด บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง ครอบทับด้วย Oxygen โอ เอส สิบสอง ตั้งแต่แกะกล่องเลยครับ ให้กล้องหลังเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมแบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ โดยสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus เก้า RT เปิดตัวที่ประเทศจีนและอินเดียก่อนนะครับ แต่จะเป็นช่วงไหน และมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจอีกหรือเปล่า เราคงต้องรอดูกันต่อไปล่ะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ